กับสบายดีพี่น้องมาพอกันนี่แล้วก็ส่งจิวบันนาแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้สจิวพาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วเด้อจ้าพากันหาเห็ดมื้อนี้มากันหลายคนเด้อจ้าแต่ว่าทำไมไม่มีเห็ด <laughs> พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเนาะไผสะได้หลายกว่ากันเด้อ มื้อนี้ไผได้หลายแม่นปันผู้บ่ได้นี่เด้อจ้า <laughs> เออเออแห้งมานพี่น้องติ <laughs> มาเด้อควรเอ้ยหมูได้หมูได้เพราะอ้ออะไรเจ้าฮักก็ได้ดอกเดียว <laughs> แต่กระบาบเนาะพี่น้องเนาะบ่มานแห้งมื้อนี้นะ เด้ จักเฮ็ดเผิงยังเขาเอิ้นบ่จักซื้อเอาโลด ไปหาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดขมเฮ็ดขม หมูละพ่อเฮ็ดละโงกละเงกเฮาละพ่อเฮ็ดขม นี่ ดอกงามงามพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขมก็เอาดอกเป็นของเฮาเนาะ จ้าดอกงาม เฮ็ดเผิ่งคมพี่น้องเอ้ย มันกระแซบอยู่มืนเลือดมืนเลือด <coughs> เด้อพี่น้องมาเก็บนำกันเด้อป่า มันก็แบบว่าป่ามันก็ ก็ใหญ่อยู่หักแบบค้นหาลายนะพี่น้องป่านี่นะ คือป่าสติ้วพาพี่น้องไปหานั่น คนบ่ค่อยขาวปานใดป่านั่นนะป่าตัวนั้นนะ ป่าน้อย โอ้ย ดอกงามๆพี่น้อง โอ้ยหมุนห้างหมุนแดง โอ้ย
เพิ่นมาแต่เฮ็ดนั่น
ไม่ยังอันนี้พี่น้องซาปะนี่นะมันมาเทศผูปันหัวไปสัง
ผู้ใดมาว่างไข่
นะ เฮ้อ
ว่าสิผู้ใดมาวางไข่ว่าสิใครมาวางไข่แทนพี่น้อง
เออ ไข่ไผ่เนาะพี่น้องมาเก็บเอาเด้อไข่บ่าวทางใดก็ได้
มานมานมานไข่บ่าวใดเฮ้ย
โอ้โหนางปะนีนะได้เต็มถังเลย
ไข่บ่าวใดเฮ้ยมานมาน
อุตส่าห์ถ่ายเฮ็ดละโงกผัดเบอร์ถ่ายไม้ไผ่ มันเบอร์ นะเออได้อยู่แนวนี้เมื่อกี้นี่เบอร์แห้งอะไร อ้าน้องไผ่ก็ได้พ่ออ้ออะไรพี่น้องเอ้ยกลุ่มปากลูกปากพัวแล้ว
ได้เลยมันเห็นยังดำๆอยู่ใช่ปะ แวบแวบ
<laughs> ไปพี่น้องไปรอน้ำกัน ถ้าเขาป่าเขาดง
เดี๋ยวนะเอ้ยฝนตกใส่มันนะอู้ แต่ที่เห็นอะไรสินะ
นี่แม่โป้นี่มานโกโม
สิเฮ็ดแนวใดสิ
ใช้ปื้อ
เฮ็ดอะไรมันกินได้อยู่บ่มาเบิ่งดู
สิเด้อมาโซ่หน่อยสิ มันคือเห็ดอะไรอ่ะ
เอาใหม่บ่เฮ็ดน่ะบ่แน่แม่นแล้วว่ะเออนั่นแล้วแซ่บอุ้ย
เอ อ เออเห็ดเพิง
แซ่บแล้วมันเอแหละอยู่ เอเล่ก็แซ่บบ่เฮาไปลวกนะมันก็แข็ง
ไอ้แหละมันคือบ่ใหญ่บ่แข็งเนาะ
เอาเฮ้ยเห็นและโง่เองน่ะบ่เห็นซ้ มันโพนทำมันอันนี้นะ
อืมเห็ดเด้
ให้ถ่ายรูปให้ได้นี่
ป้าสับปะนี้สับปะมานแต่พี่น้องปองปลายเพิ่นได้แต่ไข่เด้เพิ่นมักจับไข่เด้
เออ ก็รูปอยู่นี่เบิดมือ
<laughs> ลูกให้เบิ่งแน่
รูปเบิดมือได้ รูปเบิดมือแล้วมื้อนี้
เอ้ ยลูกหัวมันนี่นี่อุ้ยมันคือบ่
อุ้ย รูปนี่เฮ้ยรูปนี่ตัว
พี่น้องมันคือบ่พะวุขึ้นมาเนาะมันทันละออก <laughs> เฮ้ย
โอ้ ตัวหนึ่งนะพ่อผู้แล้วตัวหนึ่งนะ โอ้น่าได้กูเพื่อพี่บี้
ไปไปฮะฮะ
ต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง
<laughs> นาโค
ได้แล้ววะนี่เนาะกินได้แล้วเนาะ ได้บ่
อันนี้ของซาปานี
ได้หั่นแหละ
ของสาวจิ๋วของสาวบี
งามอีหลีเฮ็ดหั่นนะคืองามแต่บ่ จะไปไปหาอยู่ไส
ของสาวไผ่ อันนี้ของเบาเคยใหม่อันนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่แม่นบ่
ครับปื้อยังบ่มา
จุ่ม จุ่ม
<laughs> ห้ามเนาะ
บ่แม่นบ่
งามมาลีเฮ็ดเผิงเขานะ
อ้าวเจ้าว่าเก็บหลายอันอยู่บ่จัก
ไม่ใส่
เฮ็ด เลือกก็เลือกอ๋อ
เอาก็ให้แม่นหั่นแหละปะนี้เฮ็ดเผิงเขา
บ่ ข่อยถิ่มเมื่อกี้
ฮะ
คนละแบบ
นี่นั่น ตีนมันดำนั่นแหละเนาะ
เอา บ่แม่นซะบ่
ไม่ใช่ บ่แม่น ตัวว่าเองได้ลายใช่บ่
<laughs>
งาม
ฮี
ทางอื่นก็ยังกิน
ไผก็บ่สู้แม่โป้ดอกพุ่น
มีหอดเขาหอดน้
ซับปื้อคือยังบ่มาอยู่เนาะโมมาเบิดเลย
มันลายบ่ เออนั่นกิ้วได้ใช่เนี่ยกิ้ว
จะไปเด้เอาวางสิออกมาสิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี้พี่น้องหมู่น่ะสวดล้นกระตา
ได้ ไปต่อ
ไปต่อแล้ว
คนเอาของเอ้ยคนเอาของเอ้ยได้ไปใส่นะ
ก็มีแต่อย่าง
ของเอ้ยได้
<laughs> มาเบิ่งกันพี่น้องของไผเยอะ สิได้เมื่อละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกะได้บ่หลาย ได้น้อยนึง เออ เก็บเลยผักติ้วนะ บ่ได้ผักติ้วจักยอดฮะเก็บผักติ้วแน่ ฮะ เก็บเลยผักติ้วนะพี่ ซิมอแล้วพี่น้องซิมอแล้ว ฮะ
ยังถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ถ่าย
มาเอาเฮ็ดปวก
ไปได้เฮ็ดปวก
เอา เดี๋ยวให้นี่
ตัวได้ปะ
เฮ้ยได้ เองน่ะสิได้นะ
จะเรียกว่าลากเก็บผู้เดียวโพดโพดเนาะ สัปปนีลากเก็บเฮ็ดปวกผู้เดียว <laughs>
อ่ะหอม เฮ้ยอันนี้มันมันเฮ็ดเป็ดปวกอันนั้นได้นะเออปะ
อ้าวคือดอกใหญ่แท้
มาแล้วมีกุญแจนะ
เพิ่นบานให้ ไปพี่น้องเมื่อเมื่อเมื่อ ถ่ายก็เด้อ <laughs> ถ่ายยังมาแล้ว อันนี้พี่น้องเฮ็ดก็ได้ ได้บ่หลายก็พอกินนี่แล้วซื้อเท่านี้มันจะพันบีเพิ่นน่ะ เออ แม่นจูมมัน นี่น่ะเห็ดเผิงขาวอ่ะตัดตีนมันก่อนแล้วว่าจังใส่
ใช้มีดนะมัน
นี่
ตัดหมดแล้วเอาน้ำแล้วก็ตัดน้ำ
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตอนเฮาแกงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันแกงให้พี่
แล้วเราก็เลย
พี่น้องมาเด้อกินแกงเห็ดแซ่บๆเด้อ
ที่แรกก็ไปตัดอนามัยมาเผาว่าเอาพื้นกับไฟ
แกงเห็ดรอบเที่ยงพี่น้องเอ้ยเห็ดขมได้นี่เนาะบี้เนาะ
เฮ็ดคมเลยอันนั้น
นี่เห็ดขมพี่น้อง
ดอก
เดี๋ยวสจิวลองกินให้เบิ่ง
คม นะ น้ำมากินมะขามมาก่อนนะ ยังอยู่บ่กินมาก่อน
อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
เวลาจะกินข้าวจะเป็นยังไงป้อนข้าวมัน
อืม อืม พ่อไหนได้กินอะไรอย่าง กินมาม่าจนเบิด
มันกินแล้วมันบอกกิน
ค่ะ
ถ้ามันก็
อืม หน่อไม้ เอามาดูอีกตัวน่ะใหญ่ตัวขาวน่ะ อืมในพี่น้องหน่อไม้
ไปตัดแล้วได้จิ๋ว
อืม
ตัดอะไรบ้องมันน่ะทั่วมาต้มใส่กันเนี่ย เรียกหน่อไม้แต่ว่า
บ้องมันกะเพราใส่กันแล้วแหละน่ะ
ป้ามันหันเลยนะ
อืม
ป้าหันเลยนะ
ตัดหน่อไม้บ่
ไอตัวเอาบ่มามาแกง
เดี๋ยวเอามาแกง
ฮะ บอจะสิเอาบ่มา
ต้ม มาเด
เห็ดขม้
อพี่น้องกินข้าวสามัคคีเด้อจ้ามื้อนี้
นี่เฮ็ด
<laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับแกงเห็ดวันนี้นะคะ พี่น้องเอ๋ยหมูกินเห็ดละโงกเฮากินแกงเห็ดขมเด้อ
มันเดี๋ยวเราเบิ้ลมือ
ให้ลง
มันไหม
สบายดีไหม
เห็ดหยัง
ดีปลาลุง
มันไหมกินข้าวกับหยัง
อ่า ยังยังลูกจังดู
มันไหมกินมาม่าแล้วมาม่า
มา
กินมาม่าแล้วคุณลุงเอ้ย คมอยู่บ่พอ
บอกคมนะ
บ่ขม เย็นน้ำบ่
จะคมกันนะ
บ่
อืม
บ่ได้ขมนกต้มเย็นน้ำ
มันจะกินน้ำพอ
ต้มแล้วเย็นน้ำแล้วมาแกง
กินน้ำพอ
เห็ดขมแซ่บ
บ่แม่
กินเบิ่งดิเห็ดขมอ่ะ
ปั้นเป็นได้ไหม
กินให้เบิ่งดิเห็ดขม อืม
บ้านเป็นไอ้บุญมีแล้วยังเป็นหูโม่หูขั้วหูยังแล้วเป็นเบิด
เห็ดขมได้พี่น้องอันนั้น
ผู้ใหญ่ก็ปั่นเป็น
ขมบ่ แซ่บพี่น้องเอ้ยพอดีแซ่บแบบว่า ทำบ่ต้องแกงใส่ผักสไลด์เนาะ
มันไม่แน่คมหรอกไม่เป็นแน่แท้
เฮ้ย
<laughs> วัน วันใหม่
แค่นี้แหละมึงจะเห็นมึงแต่ยังน้อยมึงเห็นอยู่บ่
<laughs> โอเคพี่น้องมาวันนี้สจิวกับสิแลมลาประจากเลยเด้อพี่น้องเด้
เห็นอยู่บนให้
บ๊ายบายไหม
อฝากกดไลค์กดแชร์
นั่นนี่แหละ
กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจส่องจิวบ้านนาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายจ้าอ่ะบ๊ายบาย
ไปขึ้นเฮือนขึ้นซ่าน แต่ข้าวขึ้นเฮือนใหม่กะ บ๊ายบายไว้ลูกบ๊ายบาย
บายจ้า